ยี่สิบสาม ข้อมูลชุดหนึ่งมีสิบจำนวน เมื่อเรียงข้อมูลจาก ค่าน้อยที่สุด ไปหาค่ามากที่สุด ได้ค่าของข้อมูลในตำแหน่งที่หกฮะเป็นห้าห้าเดี๋ยวนะ ก็คือสิบจำนวนตำแหน่งที่หกเป็นเลขห้าห้าอ่ะ และ คำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับหกสิบค่ามัธยฐานเท่ากับห้าสิบ อือฮึ อ่ะ ถ้าเกิดบอกตำแหน่งที่หกเป็นห้าห้าแล้วบอกมัธยฐานมาอย่างเงี้ยแปลว่าบอกตำแหน่งที่ห้ามาด้วยโอเคป่ะ ตำแหน่งที่ห้าเป็นเท่าไหร่ จริงเหรอ มันมีสิบจำนวนมีสิบจำนวน มัธยฐานจะต้องเป็นตัวกลางสองตัวบวกกัน เป็นตำแหน่งที่ห้าและตำแหน่งที่หกบวกกันหารสอง โอเคป่ะ อ่า เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้คิดเล่นๆก่อนนะฮะ เอ่อต่อมาพบว่า เอ่อมีการบันทึกข้อมูลผิดพลาดนะฮะโดยที่ตำแหน่งที่หกอ่ะแท้จริงแล้วเป็นหกสิบ <laughs> ถ้าแก้ข้อมูลให้ถูกต้องแล้วเนี่ยผลต่างระหว่างค่าเฉลี่ยเลขคณิตและค่ามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือข้อใด อุ๊ยตายละให้หาสองตัวอืม ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างยากนะแต่ว่าไม่ได้ยากมากคิดได้คิดได้ปะมองออกปะว่าคิดไง มองออกไหมอ่ะทำข้อนี้อีกหนึ่งข้อแล้วก็ค่อยพอมา มองออกไหม ถ้ามองไม่ออกก็เขียนก่อนนะฮะเขียนก่อน ข้อมูลมีสิบตัวมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคแค่เขียนก็หมดที่ละ ข้อมูลชุดหนึ่งมีสิบตัวเมื่อเรียงจากน้อยไปหามากสุด ได้ข้อมูลตำแหน่งที่หกเป็นห้าห้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่ตัวนี้คือห้าห้า และเมื่อหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับหกสิบอืม มัธยฐานเท่ากับห้าสิบคือมัธยฐานเนี่ยมันจะต้องเป็น ตัวหน้ากับตัวท้ายถูกป่ะ มันก็คือตัวนี้ใช่ไหม มัธยฐานอ่ะต้องเป็นสองตัวนี้บวกกันหารสองถูกป่ะ ถ้ามัธยฐานเท่ากับหกสิบสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สมมุติตัวนี้เป็น x นะ อ่าเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมบวกห้าห้า ใช่ไหม สี่เหลี่ยมบวกห้าห้าเท่ากับหกสิบ อืม ดูได้ไง อ่ะดูได้ไงว่าตำแหน่งที่หกเป็นหกสิบตำแหน่งที่หกเป็นห้าห้าเห็นเปล่า อ่ะเดี๋ยวใจเย็นดิอันนั้นเป็น stage สองเอา stage ที่หนึ่งก่อน เออเอาเอาสถานะแรกก่อนเพราะนั้นสถานะแรกไอ้สี่เหลี่ยมมันเป็นเลขอะไรฮะ คูณสองไปเป็นร้อยยี่สิบใช่ป่ะ ร้อยยี่สิบลบห้าห้าเหลือเท่าไหร่ สมองไม่มีแล้วฮะ เหลือหกห้า <laughs> ถูกต้อง อ่ะตรงนี้คือหกห้านะครับ อืม โอเคนะ เอาละ เอ่อ ค่ามาตรฐานห้าสิบ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือหกสิบครับผมค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือหกสิบ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ นี่คือ x อะไรเนี่ย x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x เจ็ด x แปด x เก้า และ x สิบ โอเคป่ะ นะนะนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x ซิกมา x อ่ะเห็นป่ะ x ทั้งหมดอ่ะ บวกอะไร บวก หกห้า บวก ห้าห้าใช่ไหม แป๊บนะ ค่ามัธยฐานเหรอ ข้อมูลเรียงจากน้อยสุดไปหามากสุด และตำแหน่งที่หกเป็นห้าห้า ค่ามัธยฐานเป็นห้าสิบ แล้วนั่นหกห้ามาได้ไงวะ โคตรมั่วเลย หกห้าไม่ได้ต้องเป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่หกสิบต้องเป็นห้าสิบอืม นะร้อยหนึ่งอ่ะเป็นสี่ห้าโทษโทษโทษ นะนะนะสี่ห้านะ ก็คือ ซิกมา x บวกสี่ห้าบวกห้าห้า แล้วก็หารสิบอ่ะ หารสิบอ่ะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฮะ หกสิบทันไหมเนี่ยสมการที่หนึ่ง โอเคปะ ถึงจุดนี้โอเคไหมนี่ stage ที่หนึ่งคิดได้อย่างนี้ เออ stage แรก stage แรก จะได้สมการที่หนึ่งมานะฮะ แล้วเดี๋ยวพอเราแก้สมการเราจะได้ค่าซิกมา x โอเคปะ ค่าซิกมา x ทีนี้อ่าน stage ที่สองอ่าน stage ที่สอง stage ที่สองเอาอีกสีหนึ่งแล้วกันนะสีม่วงมา stage ที่สองบอกว่าพบว่ามีการบันทึกข้อมูลผิดพลาดโดยที่ตำแหน่งที่หกอ่ะแท้จริงแล้วเป็นหกสิบอ่าบันทึกข้อมูลผิดจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ห้าห้าหรอกมันคือหกสิบ นะครับ เอ่อ ถ้าแก้ข้อมูลให้ถูกต้องแล้วเนี่ย ผลต่างระหว่างค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ ที่ถูกต้องคืออะไร โอเค เพราะนั้นถ้าเกิดน้องแก้เป็นหกสิบน้องหา median ก่อนเลย median เท่าไหร่ฮะ ก็คือสี่สิบห้า บวกหกสิบส่วนสองถูกปะ ใช่ไหมใช่ไหม median คือเท่านี้ คือเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยห้าส่วนสองก็คือห้าสิบสองจุดห้าอ่ะ median มาแล้วนะได้ median ละ ทีนี้ต้องหา x bar ฮะต้องหา x bar จะหา x bar ได้ต้องหา sigma x ให้ได้ก่อนมาช่วยกันหา sigma x ได้เท่าไหร่ครับเธอ หา sigma x ได้เท่าไหร่จากสมการที่หนึ่งนี้ ลบลบความเป็นสมการที่หนึ่งทิ้งไป หา sigma x เลย หกร้อย sigma x ก็คือหกร้อย ลบเท่าไหร่ครับ ลบสี่ห้ากับลบห้าห้าใช่ป่ะสี่ห้ากับห้าห้าคือหนึ่งร้อย เพราะนั้น sigma x คือห้าร้อยโอเคไหม โอเคไหม sigma x คือห้าร้อย ทันไหม นะนะ sigma x คือห้าร้อย เพราะฉะนั้นที่เหลือ เราจะหา x bar ใหม่ใช่ป่ะ x bar ก็จะต้องเท่ากับ sigma x บวกเลขที่ถูกอะ เลขที่ถูกคือหกสิบ กับ สี่ห้า สี่ห้า แล้วก็บวกหกสิบ ส่วนสิบอะครับ จบไหมคำตอบก็คือห้าร้อย บวกสี่ห้าบวกหกสิบคือหนึ่งร้อยห้า ทั้งหมดส่วนสิบครับผม ตอบเท่าไหร่ กดเครื่องแล้วกันปวดหัว หกร้อยห้า หารสิบ หกสิบจุดห้าฮะ ผลต่างก็คือเอามาลบใช่ไหม ห้าสิบสองจุดห้าครับผมต่างกันอยู่แปดตอบข้อ มีป่ะเหอะมีตอบข้ององู เหนื่อยจริง <laughs> ตอบข้ององูนะฮะ โอเค ประมาณนี้ละเธอ นะ เดี๋ยวจะส่ง screenshot ข้อนี้ไปให้พร้อมกับวิดีโอด้วยแล้วกันเพราะดูแล้วนักเรียนทำหน้าคิ้วขมวดเข้าหากัน <laughs> เอาไปดูอีกรอบนะครับ